สวัสดีค่ะ พบกับช่อง zapzaa56 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาที่นี่เลย วัดทุ่งเศรษฐีนะคะ อยู่ที่รามคำแหง2นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ แล้วก็จะพาไปดู ปลาไปให้อาหารปลากันด้วยนี่น้องซีนอยากให้อาหารปลาไปกันเลยค่ะ
พอเดินผ่านประตูเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีจุดตรงนี้นะคะ ไหว้พระเป็นจุดแรกตรงหน้าประตูเลยเราขอไหว้พระกันก่อนนะ ให้น้องซีนไหว้พระก่อน แล้วก็เราก็จะเดินไป ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อันนี้ก็หยอดตู้เอา แล้วก็หยิบได้1ชุด20 บาทหยอดตู้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้หลวงพ่อกัน วัดนี้แม่ออยก็จะมาไหว้ทุกปี ตรงนี้จุดนี้เขาจะให้จุดธูปด้านนอกนะคะ แล้วก็นำดอกไม้ไปไว้ที่ด้านใน ถวายดอกไม้ด้านในได้ พอเราจุดธูปขอพรเสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามา ถวายดอกไม้ด้านในตรงนี้นะคะ จะมีมุมให้วางดอกไม้ แล้วก็ไหว้พระขอพรอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะปิดทองพระ ด้านในก็จะมีให้ปิดทองพระอีกนะคะ อยู่ด้านหลัง ตรงนี้ค่ะ มุมตรงนี้ก็จะมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลายๆองค์เลยนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถมาไหว้พระแล้วก็ปิดทองได้ แล้วก็พระประธานที่ยืนประทับอยู่ด้านหน้าของเราก็คือหลวงพ่อทุ่งเศรษฐี ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มาก สามารถมาไหว้พระขอพรตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านในขวามือนะคะ เราก็จะเห็นห้องกระจกเราสามารถมาไหว้พระตรงนี้ได้เลย ก็จะมีหลวงพ่อดวงดี หลวงพ่อคำดวง หลวงพ่อเสริมดวง แล้วก็หลวงพ่อสมหวังนะคะ ไหว้วัดนี้วัดเดียวได้ครบทุกองค์เลย ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ถ้าใครผ่านมารามคำแหง2ก็อย่าลืม search มาได้เลยที่วัดทุ่งเศรษฐีนี่นะคะ ก็จะมี พระฤาษีแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบสักการะเยอะแยะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตีฆ้องกัน
ค่ะแล้วนี่ก็คือที่จุดเด่นที่แม่ออยบอกนะคะว่าต้องมาตรงนี้นะคะนี่คือพระมหาเจดีย์พระธาตุอินแขวนนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะไปเลยค่ะ ตามมากันเลยทุกคน
สาย
นี่
ไม่โดน
พระธาตุอินแขวนนะคะ เราก็ เดินขึ้นไปด้านบนอันนี้จะเป็นแบบจำลองนะ
วินะ
จึ๊บ
ไปกันเล
ไปกันเลยค่อยๆเดินนะคะ
ย
อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองพระธาตุอินแขวนวัดทุ่งเศรษฐีค่ะ
โห
นี่เลยค่ะ ด้านหน้าของเรานี่เลย
สีเขียว
อาจจะเป็นแบบจำลองแล้วก็มาไหว้สักการะกันได้นะคะนี่ บทสวดก็จะอยู่ตรงนี้ มาที่นี่ก็ใหญ่ใหญ่มากนะทุกคน เราสักการะเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูมุมอื่นกันต่อนะคะไปกันเลยค่ะ ไปทางลงด้านนี้นะขึ้นด้านหนึ่งแล้วก็ลงด้านหนึ่งนะคะ
สีเขียว เขียว
เดินดีๆ ไป ตรงมุมนี้นะคะทางที่เราลงมาจากพระมหาธาตุอินแขวนนะเราก็จะเจอ นี่เทพกุมารทั้งสามนะคะแล้วก็มาขอพรมาถวายของเล่น สักการะน้ำแดงอะไรได้เลยนี่ค่ะ เป็นกุมารทองกำไรดีกุมารโกะและกุมารไข่เจดี และตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลวงพ่อองค์หลวงประธานพร หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและก็พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะตรงนี้เลย ก็มาขอพรกันได้ร่ำรวยเงินทอง ค่ะแล้วมุมถัดไปที่เราจะไปก็คือจะเป็นตรงนี้เลย ตำหนักพระแม่กวนอิมนะคะเดี๋ยวเราไป ไหว้สักการะพระแม่กวนอิมไปกันเลยค่ะ
อยากให้อาหารปลาแล้ว
พอเราไหว้พระแม่กวนอิมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาน้องซินเนี่ยไปให้อาหารปลากัน ถ้าคุณพ่อคุณแม่ พาน้องๆมานะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าน้องๆจะเหงานะ เพราะว่าจะมีมุม ให้อาหารปลา แล้วก็จะแนะนำถ้าใครอยากมาเดินภาวนาเดินจงกรมนี่ตรงนี้เลยจะมี ส่วนที่เขาจะจัดให้มาเดินจงกรมตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะพา ดูด้านใน นี่นะคะ ร่มเย็นสงบร่มเย็นสามารถมาเจริญภาวนาทำสมาธิกันได้เลย โอเคค่ะ ไปให้อาหารปลากันเลยค่ะ ก่อนจะให้อาหารปลาก็จะมีมุมปลาคาร์ฟนี่แล้วก็พาน้องซินมาดูปลาคาร์ฟกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปให้อาหารปลากันอีกมุมนึงนะคะ
อุ้ยดูปลาตัวนั้นนอนอ่ะปลาตัวนั้นนอนอยู่ตรงโขดหินนะ
ตรงนั้นด้วย
นะตัวนั้นด้วยโอ้ยนี่ไม่เห็นมันไปเลยลูก โอ้ยทำไมมันยิ่งมาล่ะลูกนะ
มันนึกว่าให้อาหาร
โอ้โอ้นกเพียบเลย
ตีมาให้อาหารปลาแล้วลูก
ไหนลองเอาอาหารให้นกซิมันกินไหมลูก
โยนไปอันหนึ่งนี่
เนี่ย ลองโยนซิมันจะเป็นยังไง ลองซิมันกินได้ไหมหมาม่ายังไม่รู้เลยอุ้ยมันเดินตามน้องซินอ่ะมันเห็นอาหารนี่
น้องซินโยนเลยโยนขึ้นเลย
โยนไปซิโยนขึ้นไปซิ โอ้ กินไหมมันมองไม่เห็นโอ้กิน
กินว่ะ
โอ้ มันมาลุมกินเต็มเลยอ่ะโอ้
ไป
อุ้ย
ดูนะ
อุ้ย
อ่ะดูป๊าป๊าจะโยนนี่ นี่ป๊าโยนโอ้โหมาเพียบ
ฝุ่นเพียบเลยพอแล้วไปให้อาหารปลาดีกว่า
มาเพียบเลย ป้าเอาไปให้อาหารปลาก่อนค่อยให้นกอู้มันก็หิวเหมือนกันนะนกนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้นกเพียบเลยโอ้ที่นี่มีนกมี นี่มุมให้อาหารปลา
น้องซินเต่า
มีเต่าด้วย
น้องซินโยนให้โยนให้เต่าอุ้ย
มีเต่าด้วยโอ้วันนี้เรามาให้อาหารนกอาหารเต่า
โยนไปเยอะโยนไปเต่าแล้ว
อาหารปลาที่วัดทุ่งเศรษฐีนะ วัดทุ่งเศรษฐีรามคำแหง ถนนรามคำแหง 2
อุ้ยมันกินแล้วออยไม่ถ่ายวะ เอาตัวนี้ได้ออยมัน
โอ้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 เต่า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 มันมีกี่ขา
ออยมาดูนี่ออย
มีตี
มาดูปลากินลูกมาถ่ายใกล้ๆดิ
<laughs> นั่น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 ดูตัวนั้น
แม่ทำหัวโผกโผกโผก
ดูตัวนั้นดูตัวนั้น อุ้ยอุ้ย
เอามา
งับ งับเข้าไปแล้วอ้าว
เอาเลยเฮ้ย
เลยแล้ว <laughs> เต่าอุ้ยดูนกดูนก
เอาตัวนั้นเห็นตัวนั้นเห็น
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นจะได้กินอุ้ยอุ้ยดูมันมาตรงนี้แล้ว
มันมาขอซีนเว้ย
ระวังนะลูก น้องซิระวังมันงับเท้านะ
โยนเลยลูกโยน
อ๋อต้องป่น
กระจุย
โอ้จุ้ยไม่เห็น
เอาไม่เป็นไรลูก
อ้าวนกมันมารอกินแล้วมันเดินตามน้องซิน
ปลากินแทนแล้วเนี่ยโอ้ปลาเต็มเลยเนี่ย
นี่ ลมเย็นมาแล้วเมื่อกี้ร้อนๆอยู่เลยตอนนี้พอเราทำบุญเสร็จไหว้พระลมเย็นมาเลยอ่ะ นกเผลอแป๊บเดียวนกเพียบเลย
ไปได้แล้ว
ดูน้องซินไล่นกน้องซินไล่นกไปแล้ว
วิธีให้อาหารเต่า
อ๋อวิธีให้อาหารเต่านี่เสียบไม้ทำเป็นลูกชิ้นเลย
อ่ะ
อ่ะดูสิมันจะงับนิ้วป้าไหมเนี่ย กินไหมมันเห็นไหม เฮ้ยสงสัยเขาจะกินเป็นผักหรือเปล่า เขาจะกินเป็นผักบุ้งขนมปังนี้แน่เลย
ทำไมเต่าตรงนั้นจะกินวะตะกี้เนี้ย
นั่นน่ะ น่ะ
ปลาเต่าตัวเล็ก
เขาไม่กินน่ะเขาอิ่มแล้วเปล่า อุ้ยเนี่ยมากันเพียบเลยสงสัยเขาอยากกินผักบุ้งหรือเปล่า
ผักบุ้งมีขายที่ไหนวะ
<laughs> ต้องซื้อมาจากตลาดนะผักบุ้งอ่ะน่าจะอยากกินผักบุ้งมากกว่าเดี๋ยวคราวหลังซื้อมาให้นะ
เออว่ะมันไม่กินจริงว่ะ
เราไปแล้ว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 บินไปหมดแล้ว
ไปดูไฮไลท์ปลาเปล่า
โอ้โอ้มันบินไปไหนนี่
ไป
โอ้บินกลับมาแล้วโอ้ยโอ้ยเพียบเลย
ไป ซีน ปลานี้
โอ้ ย
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องซีนน้องซีนมาดูแล้ว น้องซีนมาดูนี่เร็ว นี่ โอ้โหป๊าป๊าให้เป็นกรรมเลยมากันเพียบเลย โอ้เนี่ยป๊าป๊าให้เป็นกำกำเลยนี่ โอ้โห โอ้โหเพียบเลยใครอยากจะมาก็อยู่แถวรามคำแหง2ก็มากันได้นะคะวัดทุ่งเศรษฐีมาไหว้พระก็มาให้อาหารนกอาหารปลากัน เขาไม่กลัวคนเลยอ่ะ เนี่ย ดูสิเนี่ย โต๊ะนี่คือคนนั่งไม่ได้นะคะเนี่ย วางไว้ให้นกนั่ง <laughs> เขาจองกันทุกตัวแล้วเนี่ยโต๊ะเนี่ย โอ้โห โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้เพียบเลยนี่ โอ้เพียบเลย โอ้ นกบอกโอ้ดีจังเลยวันนี้มีคนมาให้อาหารแล้ว โอ้ย <laughs> เดี๋ยวละให้อาหารปลาเสร็จแล้วไปล้างมือกันนะคะ นี่
พอแล้วนกไม่ต้องแล้วลูก
<laughs> นกบอกว่าหนูก็หิวเป็นนะคะ โอ้ยดูสิเนี่ยเขามารอให้อาหารเพียบเลยมารออาหาร อุ้ยนกตัวนั้นมันร้องเปล่า ไม่ใช่ อุ้ย
ให้มันกินชิ้นหนึ่งได้ไหม
อ่ะได้ค่ะป่นป่นให้มันลูกป่นป่นให้มัน ป่นป่นให้มัน
กินเพียบเลย
ไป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 
อ่ะไปบ๊ายบายก่อนค่ะ
ไปล้างมือฝุ่นมันเยอะ
น้องซิมบ๊ายบายกล้องเร็ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาพี่เซียนไปด้วยวันนี้พี่เซียนไปเรียนหนังสือ <laughs>
มายืนตรงนี้
นี่ตรงนี้ไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง นกยูง
อย่าเกาะเลยอย่าจับ
โอ้ยนกยูงสวยมากเลย
สวยไหมสิ
จุดตรงนั้นนะจุดตรงนั้นที่เราให้อาหารปลานะเดินตรงมาตรงนี้เรื่อยๆข้างๆนะ เราก็จะเห็นมุมนี่ นกยูงเต็มเลยหลายหลายตัวเลยนี่อยู่บนนู้นด้วย โอ้ยเต็มเลยนี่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 
ไหนซินพูดสินกยุงจ๋า
นกยุงจ๋า
พับแพงให้ดูหน่อยจ้า
ให้ดูหน่อยจ้า
ดูหางเขาสวยมากเลย
อะไรไม่เห็นเลย
อุ้ยตัวนั้นหางยาวมากเลยอ่ะหางสวยมากว้าอุ้ยเสียงร้องพ่อ
เหมือนเสียงพี่เฟียเลย
นี่เขาอยู่กัน3ตัวบนขอนเดียวกันเลย อ๋อตัวแรกหางยังไม่เยอะนี่ค่ะตัวที่2หางเริ่มยาว เลย น่ะตัวนู้นที่อยู่ไกลๆหางสวยมากเลย
แล้วมากินอาหารปลาได้ไหมเนี่ย อุ้ยมันเดิน
ปิดคลิปตรงนี้
โอเค อุ้ยมันเดินมาแล้วมันแล้ว อุ้ยวันนี้น้องซินสนุกไหมลูก สนุกไหมโอ้ยมาเจอสัตว์มาให้อาหารนกอาหารปลาเนาะ bye bye เพื่อนๆก่อน bye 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 ค่ะ
วันนี้ไปมาสนุกมากมากเลย
วันนี้สนุกมากๆเลย
วันนี้พวกเรา zapzaa56 ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง zapzaa56 ด้วยนะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะป่ะ กลับแล้วค่ะกลับแล้วค่ะ
อยากมาที่นี่อีกอ่ะ
อยากมาที่นี่อีก ชอบอ่ะชอบเที่ยวแบบนี้ใช่ไหม โอเค ระวังขี้หมาด้วยนะขี้หมาเพียบเลยนี่ว้าว ขี้หมาเพียบ ไม่เอาไปไปไปลูกหมา เดี๋ยวแม่หมาออกมากัน นี่มีเรือให้พายด้วยนี่ ดิน มีเรือรอเรือพายไปด้วย <laughs> อ่ะป่ะ อ่ะป่ะ